สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 19 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ จินตนาจะลงแนวทางลาวพัฒนา งวดวันที่ 20 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ เป็นลาวพัฒนาวันพุธค่ะ คุณผู้ชม ของปู่โคราชนะคะ สำหรับผู้ใดที่ติดตามปู่โคราชค่ะ คุณผู้ชม ปู่โคราชปัง ปังมากค่ะ ช่วงนี้นะคะ เดินมาแล้วค่ะ คุณผู้ชม หลังจากที่ปู่โคราชเนี่ยเคยเดินต่อเนื่องค่ะ คุณผู้ชม 7-8 งวดค่ะ เกือบถึง 10 เนาะค่ะ คุณผู้ชม ที่ผ่านมาค่ะ ในปีนี้นะคะ คุณผู้ชมนะคะ ปู่โคราชเดินดีมาแล้วก็มาหลุดช่วงเดือนที่ผ่านมาค่ะ เดือนที่ผ่านมาคือเดือนตุลาค่ะ คุณผู้ชม เมื่อเดือนตุลาเนาะ ก็มีเข้าอยู่แค่ครั้งสองครั้งค่ะ นอกนั้นเพิ่นก็หลุดไปค่ะ แล้วก็ปู่ 07 เดินดีค่ะ คุณผู้ชม ปู่ 07 เดินดีมาตั้งแต่ปลายเดือนตุลาค่ะ คุณผู้ชม มาจนถึง ณ วันนี้ค่ะ ยังเดินดีค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่างวดที่ผ่านมาหลุดไปเนาะค่ะเนาะ สำหรับเซียนอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ค่ะ ก็เข้า 3 ตัวโต๊ด แล้วก็เข้า 2 ตัว ก็เดินดีมากคือกันค่ะ คุณผู้ชม เดี๋ยวจินตนาจะลงให้คลิปต่อไปค่ะ คลิปนี้ดูของปู่โคราชเสร็จแล้วจะรวมคลิปค่ะ คุณผู้ชม รวมคลิป คลิปสุดท้ายเนาะค่ะ คลิปสุดท้ายจะมีของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ ของปู่ 07 แล้วก็ของใครอะ ของปู่ 07 แล้วก็ของอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ คุณผู้ชม ของอาจารย์ต้อยกับเข้าตัววิ่งเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชม เข้าตัววิ่งแล้วก็ตัววินค่ะ คุณผู้ชม ชุดวิน ถ้าวินกันเองก็เข้า 82 28 อยู่ค่ะ คุณผู้ชมนะคะ กลับกันค่ะ แนวทางลาวพัฒนามีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ คุณผู้ชม จินตนานำมาให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ ส่วนปู่โคราชก็มีหน้าที่คำนวณมาตามสูตรค่ะ คุณผู้ชม จากการคาดเดานะคะ คาดเดาว่าแนวทางที่คำนวณมาอาจจะเข้าอาจจะปัง อาจจะตรงกันกับไปผลลาวพัฒนาออก อาจจะมาตรงกันกับของปู่โคราชก็ได้นะคะ คุณผู้ชม เพิ่นก็เลยเอามาฝากเฮาค่ะ ให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันเนาะ จินตนากะเป็นสื่อกลางนำมาเว้ามาจาค่ะ คุณผู้ชม เอามาเขียนแปลออกมาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันค่ะ ทางช่องจินตนา Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ คุณผู้ชมที่เข้ามาดูแนวทางค่ะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับจินตนานำแน่เด้อค่ะ ทุกคนค่ะ จินตนากะเห็น แรกๆเนาะค่ะคุณผู้ชมด้วยความอดทนมุ่งมั่นค่ะ8 เดือนเต็มๆค่ะคุณผู้ชม8 เดือนกว่าด้วยซ้ำค่ะก็คือ กว่าจะผ่านกฎ ค่ะคุณผู้ชมพอผ่านกฎเสร็จแล้วก็มาผิดกฎค่ะผิดกฎก็สร้างรายได้ไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมผู้ใดมีปัญหานี่ ทางช่องนะคะเปิดช่อง YouTube ก็ถามได้ค่ะคุณผู้ชมนะคะว่าทำยังไงเขาเบิ่งเบอร์โทรจินตนาก็ได้ค่ะคุณผู้ชมที่เขามาเบิ่งนะคะจะได้รู้ว่าเป็นยังไงนะคะถามได้จินตนาเป็นคนไม่กักไม่ปิดบังใครค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเรื่องใดๆไม่ปิดบังนะคะมาถามได้เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะจากประสบการณ์จริงนะคะแต่จะเหมือนกันไหมถ้าไม่เหมือนก็นำไป เขาเอิ่นว่ายังอะค่ะคุณผู้ชมไปเป็น วิทยาทานเนาะค่ะเนาะก็เอาคุณผู้ชมก็ฟังไว้กันแล้วกันนะคะสำหรับผู้ที่มีปัญหาอยู่จะเดินตามหรือว่าจะทำแบบว่า คล้ายๆกันค่ะคุณผู้ชมก็แล้วแต่นะคะคุณผู้ชมแล้วแต่จะทำเนาะมาบอกสู่กันฟังค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นการพูดมากค่ะคุณผู้ชมก็ต้องพูดให้มัน ถูกกฎไม่ใช่แต่ว่าพูดน้อยก็ไม่ใช่ว่าผิดกฎพูดมากก็ไม่ใช่ว่าผิดกฎค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าอย่างคุณผู้ชมเบื่อค่ะแต่ว่าก็ต้องบอกให้มันถึงนะคะเนาะตามที่เขากำหนดมาค่ะยิ่งนานยิ่งดีว่าสั่นค่ะคุณผู้ชมแล้วผู้ใดล่ะค่ะสิมานั่งฟังคนเว้าคนจมแม่นบ่ค่ะคุณผู้ชม มันก็ดีนั่นแหล้วค่ะนั่งเว้าคันเว้าแล้วมีผู้ฟังเนาะแนวคันเว้าแล้วบ่มีผู้ฟังเฮ็ดจั่งใดแม่นบ่ค่ะเฮ็ดจั่งใด เว้าอยู่ผู้เดียวเนาะค่ะเพิ่นก็เบื่อเพิ่นก็รำคาญค่ะเพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาว่าอย่าพูดมากค่ะแต่ว่าก็เว้าแหน่ค่ะคุณผู้ชม ก็อยากนอนบ่ได้ก็เว้าค่ะตอนนี้ก็แฮ่งลืมตาบ่ขึ้นค่ะคุณผู้ชมคล้ายๆคือสิจามคือสิเป็นหวัดนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าสุขภาพดีไม่มีขายค่ะ อยากได้ต้องทำเองดูแลตัวเองค่ะคุณผู้ชม อากาศเปลี่ยนแปลงไหมค่ะย่านเป็นหวัดเป็นไข้กันเนาะจินตนาก็เป็นห่วงค่ะ เดี๋ยว กินยารัดไว้ก็บ่ดีค่ะคุณผู้ชมให้ดูแลตัวเองก่อนนะคะเบื้องต้นค่ะ ค่ะจินตนาก็ขอขอบพระคุณหลายๆค่ะคุณผู้ชมที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กับจินตนาค่ะแล้วก็ มีโทรศัพท์เข้ามาคุยด้วยแล้วก็มีคอมเมนต์ดีๆค่ะจินตนาขอบคุณหลายๆเด้อค่ะคุณผู้ชม ที่ให้ความสนใจค่ะจินตนาก็ไม่มีอะไรตอบแทนนอกจากคำว่าขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณจากใจเลยนะคะ ค่ะแล้วก็อยากให้แนวทางปังๆเพื่อตอบแทนคุณเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะคนไทยใจดีค่ะมีแต่คนใจดีๆค่ะคุณผู้ชมทางช่องจินตนา Channel น่าฮักสุคนค่ะที่เป็น FC นะคะจินตนาสังเกตเพิ่นคอมเมนต์ค่ะบางคนเพิ่นว่าอย่าเว้าหลาย จินตนาเข้าใจความรู้สึกนั้นเลยไม่โกรธค่ะคุณผู้ชมถือว่าเข้ามาดูแล้วก็เข้ามา ออกคำเห็นนะคะเนาะ ตามใจที่เจ้าของต้องการที่ตัวเองชอบอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม จินตนาก็จะพยายามค่ะ เป็นผู้ให้บริการค่ะคุณผู้ชม ก็จะพยายามทำให้ถูกใจคุณผู้ชมนะคะ พยายามจะหาสิ่งที่มีสาระเอามาฝากคุณผู้ชมดีกว่าเนาะค่ะ เฮ็ดอย่างอื่น อย่างเช่นเฮาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ แล้วก็ถ้ามีลูกค้ามาเฮาก็สิตัดผมให้เบิ่งซี้นะคะคุณผู้ชม ชอบทรงใดซี้นะคะ แล้วก็ค่อยมาลงแนวทางเนาะค่ะ เอาแบบนั้นดีกว่า มันค่อยบ่น่าเบื่อเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ได้เงินพร้อมพุ้นเด้ บ่ธรรมดาเด้ค่ะ ทั้งได้เงินทั้งได้แบ่งปันความรู้อีกนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าจินตนาตัดผมไม่ได้ใช้กรรไกรสับ ไม่ได้ใช้กรรไกรฟันปลาค่ะ ถ้าอยากได้ผมบางผมอะไรเงี้ย เราเล่นกรรไกรตัดอย่างเดียวค่ะคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็ดัดก็ดัดไม่ได้ดัดไฟฟ้าค่ะคุณผู้ชม ดัดด้วยมือค่ะ ดัดผมด้วยมือ ดัดผมด้วยน้ำยาสูตรดั้งเดิมค่ะคุณผู้ชม สูตรปกตินะคะ ก็คือใช้น้ำยาดัดเย็นเพิ่นเอิ้นนะคะ ช่วงนี้นะคะคุณผู้ชม ก็เปิดบริการทุกมื้อค่ะคุณผู้ชม ก็เฮ็ดงานไปนำ แล้วก็เดี๋ยวจะได้บ่เป็นการน่าเบื่อเนาะค่ะ ถ้ามื้อใดมีลูกค้าค่ะ จินตนาก็จะพยายามเอาตรงนั้นมานั่งพูดนั่งคุย ไม่คุยค่ะคุณผู้ชม ก็ให้ดูว่าจินตนาทำผมทำยังไงนะคะ เพื่อจูงใจค่ะคุณผู้ชม <laughs> เอาค่ะ ไปเข้าไปดูแนวทางลาวพัฒนาของเซียนอ้าย งวดวันที่ 20 พฤศจิกายน 2567 ค่ะคุณผู้ชม เป็นแนวทางลาวพัฒนาค่ะ เอามาฝากคุณผู้ชมให้ดูกันให้ม่วนๆ เพลินๆ ไปดูกันเลยค่ะ แนวทางลาวพัฒนาปู่โคราชค่ะ ปู่โคราชวันนี้วันที่ 20 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ ปู่โคราชให้วิ่งบน 9 วิ่งล่าง 2 ค่ะคุณผู้ชม เอาวิ่งบนวิ่งล่างเพิ่นแยกมาให้พร้อมค่ะ ของปู่โคราชบนเป็นบนล่างเป็นล่างค่ะคุณผู้ชม เพิ่นว่า 2 มาบน งวดที่ผ่านมาแล่นลงมาล่าง <laughs> เอาค่ะคุณผู้ชม มันเป็นไปได้เนาะค่ะเนาะ ไปกลับนำค่ะ บนล่างนำค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าที่ผ่านมาจริงๆ แล้วอ่ะ ของเพิ่นเขาบนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะค่ะเนาะ มีงวดนี้คล้ายๆ กับของจินตนาเลยค่ะคุณผู้ชม ล่างอย่างเดียวว่าซั่น สำหรับคุณผู้ชมติดตามก็สิผิดหวังเนาะ จินตนาก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ค่ะ ที่บอกว่าล่างอย่างเดียว มันขึ้นไปบนเนาะค่ะเนาะ สำหรับงบหน่อยค่ะ ก็เลยกลายไปขึ้นบนจ่อยค่ะคุณผู้ชม แต่มันก็เข้าอยู่นะคะ ไปกลับบนล่างด้วย งวดที่ผ่านมาเข้าเพิ่นให้มา 82 ค่ะคุณผู้ชม ปู่โคราชให้มา 82 เนาะค่ะ มันเข้า ผลออก 28 นะคะ ก็เลยเข้าอยู่ค่ะคุณผู้ชม แต่เข้า ล่างเนาะค่ะ มาออกล่างค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นให้มาบนแต่ว่าออกล่างเนาะ งวดนี้ค่ะ ปู่โคราชให้วิ่งบน 9 วิ่งล่าง 2 จับคู่ให้ 94 14 24 96 16 26 98 18 28 ค่ะ คุณผู้ชม เป็นแนวทางลาวพัฒนาวันพุธค่ะ ปู่โคราช จินตนาขอกราบขอบพระคุณมากๆ ค่ะ ปู่ที่ให้แนวทางแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมค่ะ FC ทางช่องจินตนา Channel ได้ดูกันนะคะ ขอให้แนวทางหมานๆ ปังๆ ค่ะ คุณผู้ชม ขอให้สมหวังทุกท่าน ขอให้โชคดีทุกคนค่ะ ความเจ็บอย่าให้มี ความป่วยอย่าให้ได้นะคะ คุณผู้ชม ขอให้ได้เงินได้ทองร่ำรวยทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ